สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อดีตนายกอานันท์หนุนแก้มหนึ่งหนึ่งสอง ส่งสัญญาณแรงถึงประยุทธ์นายกรุ่นน้อง นายอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่อง YouTube สภาที่สาม ถึงคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย รัฐบาลควรจะฟังหรือมีทางออกอย่างไรว่า รัฐบาลต้องมองถึงอนาคตด้วย คนแก่อย่างผม ต้องรู้ว่าเวลาของเรามันหมดไปแล้ว ความจริงแล้วคนอย่างรุ่นของผม มันต้องอยู่ข้างนอกเวที ซึ่งเราอาจจะออกความคิดเห็นนอกเวทีได้ แต่คนที่บริหารประเทศต้องเป็นคนรุ่นใหม่แล้ว ส่วนคนรุ่นใหม่จะมีอายุเท่าไหร่นั้นก็ตาม แต่จะต้องเป็นคนที่มีความคิดใหม่ๆ จะนำความคิดเก่าๆมาใช้ไม่ได้แล้ว อย่างผม มีลูก มีหลาน และมีทั้งเหลน ลูกของเราก็สอนอย่างหนึ่ง คือมีความเห็นอย่างหนึ่ง หลานอีกอย่างหนึ่ง ส่วนเหลนผมน่ะ สามขวบสามารถพูดโต้ตอบกับคุณทวดได้แล้ว เขามีวิธีคิดของเขาโอเคมาก เนื่องจากเขาเป็นเหลนเราน่ะ จะทำอะไร อาจจะเป็นสิ่งที่น่ารักน่าดูตลอดไป แต่ถ้าเราบอกว่าเด็กคนนี้ทำอะไรขวางไปขวางมา เขาก็ไม่ได้ คุณอนันต์กล่าว เมื่อถามอีกว่าคนรุ่นเก่ามองว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่สุดโต่งเกินไปหรือไม่ อดีตนายกกล่าวว่าเพ้อฝัน บางกรณีก็เหมือนกัน วาทะทำให้หลงระเริงไป มันๆกับการพูด ก็เลยอาจจะเลยเถิดไปบ้าง แต่คิดว่านั่นไม่ใช่ของแปลกหรือของเสีย แต่มันต้องการความเข้าใจ ถ้าเห็นว่าสุดโต่ง เราก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องสุดโต่ง เราก็ต้องหาทางประนีประนอมกัน คือต้องคุยกัน แต่ถ้าจะมาตั้งหน้าตั้งตา ไม่คุยหรือพูดกันไม่รู้เรื่อง ไม่คุยจะบอกว่าเด็กพวกนี้จะรู้ดีได้อย่างไร มันไม่เคยปกครองประเทศมาน่ะ จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ หรือถ้าเด็กบอกว่าผู้ใหญ่พวกนี้น่ะ พูดกันไม่รู้เรื่องเลย ทำอะไรก็ไม่เป็น ก็ไม่ได้อีก ทุกคนมีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีต้องคุยกัน ซึ่งผมน่ะเคยพูดว่าผู้ใหญ่ต้องเห็นใจเด็กมากกว่า หรือคุยกันไม่ใช่กันแบบ ห้าสิบห้าสิบ หลายสิ่งหลายอย่าง ผู้ใหญ่ต้องให้เด็ก หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ คนที่มีอำนาจคนน่ะ ที่มีอายุในฐานะที่จะแสดงความเห็น อกเห็นใจได้ง่ายกว่า แต่คนที่ถูกตัดสิทธิ์ต่างๆมาโดยตลอด คนที่เกิดมาในสังคมที่มีความเดือดร้อน เอาเปรียบซึ่งกันและกัน และเขาเป็นผู้เสียมาตลอดชีวิต คุณอนันต์กล่าว เมื่อถามว่าถ้ามองถึงปัญหาความขัดแย้งในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะมีทางออกอย่างไร คุณอนันต์กล่าวว่าส่วนตัวของผมน่ะไม่มีปัญหาที่จะมีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่อาจต้องมีการปรับปรุงบางอย่าง จะมีการปรับคำพูดนั้นโอเค ผมไม่คิดว่า โดยทั่วไปต่างประเทศหรือหลายประเทศที่เขายังมีกฎหมายข้อนี้ใช้อยู่ เขา ไม่ถือว่าเป็นอาชญากรรม แต่ส่วนมากเขาจะฟ้องในเรื่องของทางแพ่ง หลายประเทศที่ปกครอง โดยมีพระเจ้าแผ่นดิน อยู่ภายใต้กฎหมาย อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ หรือบางประเทศมีแล้วเขาไม่นำมาใช้เลย ประเทศที่ยังนำมาใช้อยู่ เขาพยายามทำให้โทษเบาลงไป นอกจากนี้ ในปัจจุบันมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ใครฟ้องก็ได้ ผมอยากจะแกล้งคุณ ผมก็บอกว่าคุณพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วผมไปรายงานตำรวจ ถ้าตำรวจไม่ทำอะไร ก็ จะถูกกล่าวหาว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่ ตำรวจก็ต้องจดบันทึกเอาไว้ เขาก็กลัวว่าถ้าไม่ดำเนินการอะไร ก็อาจจะมีปัญหาของตัวเอง และก็เสนอขึ้นไปเรื่อย จนถึง ยอดสุดก็มีการสั่งฟ้อง บางกรณีที่ สั่งฟ้องนั้นต้องเรียกว่ามันโง่เง่า ตรงนี้น่ะ คือเรื่องของการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ากฎหมายนี้จะอยู่ต่อไป ก็ต้องระบุให้ชัดว่าใครเป็นคนที่จะสั่งให้สอบสวน สั่งให้ดำเนินคดีขึ้นสู่ศาลได้ สมมุติจะเป็นนายกรัฐมนตรี หรือเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรียุติธรรม ต้องมีคนรับผิดชอบทางด้านการเมือง แต่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบัน อย่าไปแตะต้องสถาบันเลย อย่าไปดึงสถาบันลงมาอยู่กับเรา สถาบันต้องอยู่เหนือกว่ากฎหมาย ธรรมดาอยู่แล้ว ที่ผ่านมาผมได้ประสบกับชีวิตส่วนตัวสถาบันไม่มายุ่งเรื่องการเมือง ฉะนั้นเมื่อเราอย่าเอาการเมืองเข้าสู่ในวัง ต้องยกวังขึ้นมา ความคืบหน้าล่าสุด เรือดำน้ำยังไม่จบ แฉต่อ ทูตเยอรมัน จ่อไม่ขาย เครื่องยนต์ให้ สอบผิดสัญญา ที่พรรคเพื่อไทย คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายจิรพงษ์ ทรงวัชราภรณ์ สสนนทบุรี แถลงถึงโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำของประเทศไทย ที่พบปัญหาว่า โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำของรัฐบาลไทย ลำแรกมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ตามที่ทำสัญญาไว้ในสมัย พลเรือเอก ลือชัย รุดดิษฐ์ อดีตผบ.ทร.ลงนามสัญญาเมื่อพฤษภาคม สองห้าหก หกสิบ และต้องส่งมอบให้กับกองทัพเรือในเดือนกันยายน สองห้าหกหก ปัจจุบันอยู่ระหว่างการต่อเรือที่เมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน ซึ่งเรือดำน้ำดังกล่าวเป็นรุ่น เอส สองหก ที หยวนคลาส แต่ขณะนี้มีปัญหาคือไม่สามารถหาเครื่องยนต์ได้ ทำให้ทางการจีนต้องบริจาคเรือดำน้ำมือสองที่มีอายุการใช้งาน ห้าสิบ ปีให้กับกองทัพเรือฝึกซ้อมก่อน นายยุทธพงศ์ยังกล่าวอีกว่า ตนสืบค้นข้อมูลและพบว่าเว็บไซต์ Military Leak ระบุว่าเครื่องยนต์ที่จะนำมาติดตั้งให้กับเรือดำน้ำตามสัญญานั้นชื่อรุ่น เอ็ม ที ยู Engines สี่พัน โดยเป็นเครื่องยนต์ของทางเยอรมัน ทั้งนี้ผู้ช่วยทูตทหารของสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยแถลงว่ารัฐบาลเยอรมันไม่ออกใบอนุญาตส่งออกเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู เพื่อติดตั้งให้กับเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ขณะเดียวกันรัฐบาลจีนไม่เคยติดต่อกับรัฐบาลเยอรมันเพื่อจัดซื้อเครื่องยนต์เรือดำน้ำ ประเทศจีนรู้ตั้งแต่ต้นว่าไม่มีเครื่องยนต์และไม่เคยติดต่อเพื่อติดตั้งในเรือดำน้ำลำแรกของประเทศไทย แต่ในสัญญาที่ลงนามร่วมกันระบุสเปคเป็นเครื่องยนต์ชัดเจนว่า เอ็ม ที ยู สี่พัน เรื่องนี้ถือว่ามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่ อย่างไรก็ดีข่าวที่ลงในเว็บไซต์ Military Leak ระบุด้วยว่ารัฐบาลเยอรมนีระบุว่าจะขายให้กับประเทศจีนแต่มีข้อกำหนดว่าให้ใช้ในประเทศไม่สามารถส่งออกไปยังประเทศที่สามได้ คุณยุทธพงศ์กล่าว คุณยุทธพงศ์ยังกล่าวอีกว่าตนขอเรียกร้องให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมสนับสนุนให้จัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนขณะเดียวกันในการลงนามสัญญาเมื่อ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่พลเรือเอกฤาชัยนำภาพระบุว่าเป็นการลงนามแบบรัฐต่อรัฐ ข้อเท็จจริงเป็นงานฉลองของกองทัพเรือจีน ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองข่าวลือยุบสภาจากประยุทธ์จันทร์โอชาจากความกลัว ทำไมจึงเกิดข่าวลือถึงแนวโน้มการยุบสภาปรากฏขึ้นอย่างคึกคักหนักแน่น คำตอบที่หนึ่ง เป็นผลสะเทือนจากความขัดแย้งแตกแยก กระทั่งการแยกตัวภายในของรัฐบาล ภายในของพรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐที่เคยแข็งแกร่งเริ่มอ่อนแอ คำตอบที่สองเป็นผลสะเทือนจากการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการอันสะท้อนให้เห็นบทบาทของพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย เป็นบทบาทที่พร้อมหัก ต่อพรรคพลังประชารัฐ สภาพการ ทางการเมือง สองสภาพการนี้เองเป็นเนื้อดินอันโอชะให้กับข่าวลือ เนื่องจากสถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐภายหลังการแยกตัวแตกตัวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและคณะทำให้ปัญหาขยายตัวเติบใหญ่ ทำให้ความหวังต่อการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบริบหรี่ หากพรรคพลังประชารัฐยังแข็งแกร่งเหมือนตอนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่ก็มีโอกาสที่จะเติบโต และเป็นคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยได้แต่สภาพที่เห็นเช่น ตอนหลังโอกาสน้อยอย่างยิ่งนี้ ขณะเดียวกันความภักดีของพรรคร่วมรัฐบาลที่เคยมีก็เริ่มพลิกผันแปรเปลี่ยน พรรคภูมิใจไทย เริ่มหาญกล้าถึงกับอารยะขัดขืนเพื่อต่อรองโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวพรรคประชาธิปัตย์ก็เรียกร้องงบประมาณเพื่อประกันราคา ทั้งหมดล้วนมีเป้าหมายเพื่อสร้างคะแนนก่อนการเลือกตั้ง ยิ่งเมื่อประสบกับความหาญกล้าเสนอนายสาธิตปิตุเตชะเพื่อตัดโอกาสนายไพบูลย์นิติตะวันในตำแหน่งประธานกมธ.ยิ่งทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดความหงุดหงิด ความหงุดหงิดสืบเนื่องจาก การวางกลยุทธ์ทางการเมืองผิดพลาดอย่างรุนแรง ความมั่นใจที่จะสืบทอดอำนาจเริ่มคลอนแคลง เพราะการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบโอกาสจะเป็นของพรรคเพื่อไทยมากกว่าของพรรคพลังประชารัฐ ความคิดในเรื่องความร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งจึงบังเกิด